ดีจ้าทุกคนเจอกันอีกแล้วกับ Channel เจสซี่นะจ๊ะ Channel แม่บ้านมาเลเซีย จะพาไปกินอะไรในวันนี้มาดูกันเลยจ้า พักเที่ยงของคนทำงานเขากินอะไรกันมั่ง มาเลย let's go ไปเลยจ้า ไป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 กินอาหารเที่ยงกัน พักเที่ยงละ บางทีลุ้นเอาสามอันเนี่ย ลุ้นเอาสามอันอันใดอันหนึ่งมา บางทีว่างๆจัดก็คิดว่าเออ อันกลางมั้งหรืออันที่สองที่สามมามาทายดูว่าอันไหน เจซี่ว่าอันนี้ เจซี่ว่าอันนี้ ดู เอ๊ะทายถูก มาจ้ะมามามาคนเยอะไหมก็ไม่รู้ ตาดาไม่มีคน วันนี้ทายถูกโชคดีจังเลย ไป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 กินข้าวกัน หิวแบบจัดๆละ ที่จอดรถก็คืออยู่ที่ตรงเนี้ยเปโตรนัส จอดตรงเนี้ยหรือตรงนี้ก็ได้แล้วแต่ ร้านที่จะไปคือร้านตรงนู้น 有了哦，拉萨这边啊，这边呢？啊，syrup ice limau。
โอเค อันนี้ก็คือ ลักซาของเขา เราเรียกว่า ลักซาปีแนง นี่ลักซาปีแนงของเขาก็มีประมาณนี้มันจะมืดๆหน่อย โอ้มีมะนาวให้ด้วย มีหอมแดง แบบนี้นะจ๊ะ โอเคมาเรามากินกัน เออประมาณนี้คงได้แหละ <laughs> นี่เขาจะไม่ให้มะนาวให้ด้วย ต้องบีบมะนาวลงไป ลักซาปีแน่งส่วนใหญ่จะเป็นของเปรี้ยว ถ้าอยากได้มะนาวเพิ่มต้องบอกกับเขาถึงจะมีมะนาวเพิ่มส่วนใหญ่จะ จานละอัน แต่ส่วนใหญ่มะนาวไม่ค่อยให้เยอะหรอก เพราะมะนาวแพง โอเคไหม เอออีกอย่างหนึ่งเขาต้องมีไข่ไก่ด้วยนี่ไข่ไก่ครึ่งฟอง ผสมโคเรโคเรเข้าด้วยกัน เขาจะใส่ ผลส้มแขกไว้ด้วย แต่ส่วนใหญ่เขาไม่มีคนกิน โอเคมา ประเดิมเลยนะจ๊ะ อืม จะออกแนวเปรี้ยวๆมีเนื้อปลา แล้วก็มีใบแกงส้มของเขา ไม่รู้ทำไมชอบมากินพวกเส้นๆนี่เวลากินเนี่ยชอบใส่เสื้อสีขาว กลัวไม่เห็น ตอนพักเที่ยงอ่ะเจ้านี้คนเยอะเลย ตัวสาวเชนนี่ผ่านนะ
对啊，我已经拜拜了。
ที่ว่าตั้ม
对。
รวมน้ำสองอันกับอ่าลักซาปีแน่เนี่ยสิบเจ็ดเหรียญครึ่ง
后面有钱的，来后面。
อืม หอมแดงขึ้นจมูกดี อากาศ ก็ต้องเซนโดนะ
Huh? You done it, yeah, yeah.
อืม เจ้าเจนโดแหละใช่ เดี๋ยวเรียกน้ำแข็งใสมัน อืม เดี๋ยวไป ตักภาพไปตอนน้ำแข็งใสมาก็แล้วกัน อ่า อันนี้ก็คือน้ำแข็งใสอีกอันหนึ่งชนิดหนึ่งเขาเรียกว่าเจนโด ในนี้มีรสช่อง ถั่วแดงน้ำแข็งใสใส่นมใส่น้ำตาลแอบ กับอันนี้สีเหลืองๆเขาเรียกอะไรนะจำไม่ได้ละเออข้าวโพด มามาลองกินกันนะจ๊ะ มาน้ำแข็งใส อากาศร้อนๆนะเจอของเย็นๆเนี่ย สุดยอดเลย ที่นั่งกันอยู่อ่ะ เพื่อนเพื่อนมุสลิมทั้งนั้น มีแต่คนจีนสองคน อืม อ่ะถ้าชอบวิดีโอคลิปนี้อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะจ๊ะ จะไปขอกินต่อละ ฟินฟินอยู่เจอกันคลิปนี้มาเจอเลย พูดไม่รู้เรื่องเจอกันคลิปหน้านะจ๊ะบายจ้ะบาย